สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างหนาวเย็นเลยนะคะ ลมก็แรงนะคะ วันนี้อากาศหนาวเลยล่ะค่ะ แม่วาก็จะพามาดูนะคะ อากาศเย็นๆหนาวๆแบบนี้ เด็กๆในบ้านมีบุตรลูกแม่วาเขาทำอะไรกันนะคะ แม่วาก็จะพามาดูเด็กชั้นล่างก่อนนะคะ ชั้นล่าง มิวน้อย หลังจากที่แม่วาเอาอาหารเปียกให้กินแล้วนะคะ เอาอาหารเปียกให้กินแล้ว อิ่มหนำสำราญแล้วก็มานอนอาบแดด นอนอาบแดดกันนะคะ ตรงนี้คือจุดที่เด็กๆเขาจะทำเป็นกิจวัตรเขานะคะ เวลาเขากินอาหารเสร็จตอนเช้าๆ เขาก็จะมานอนตรงนี้ เพราะว่าแดดนะคะ ช่วงประมาณหกโมง เจ็ดโมง ถึงแปดโมงนะคะ แดดจะค่อนข้างแรงนะคะ จะลอดบานเกล็ดเข้ามานะคะ ส่องเข้ามา จะเป็นมุมที่เด็กๆเขาชอบมานอนอาบแดดกันนะคะ ไม่ว่าเด็กเล็กแมวเล็กแมวโตตรงนี้เป็นจุดศูนย์รวมนะคะ เช้าๆมาเขาก็จะมานอนอาบแดดกันนะคะ มันจะอุ่นนะคะ ตรงช่วงนี้ ถ้าข้างนอกลมแรงลมจะพัดมาเด็กๆเขาก็จะเปลี่ยนแนวนอน เอ่อ ที่นอนกันนะคะ ก็จะไปหานอนตรงที่ลมมันพัดเข้าไม่ได้นะคะ แม่วาจะมีวางเนี่ยนะคะ ลมแรงนะคะ สังเกตนะคะ ใบไม้พัด แม่วาจะวางที่นอนแล้วก็ปูผ้าไว้นะคะ แทบทุกจุดเลย เด็กๆเขาจะเลือกนอนกันได้ตามสบายเลยนะคะ ตรงไหนอุ่นเขาก็จะไปนอนตรงนั้นกันนะคะ ที่นอนเยอะมากนะคะ แม่วาทำเยอะมากก็พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี คุณตาหมอคุณยายหมอก็ที่ส่งที่นอนแล้วก็ผ้าห่มเอามาให้แม่วานะคะ แม่วาก็จะวางไว้ไว้แทบทุกจุดที่มีพื้นที่เลยนะคะ เพื่อให้เด็กๆเขาได้นอนอุ่นๆกันนะคะ ตรงไหนที่เด็กๆเขาชอบนอนแม่วาก็จะเอาไปปูแทบทุกพื้นที่เลยนะคะ ตรงจุดชมวิว ตรงจุดที่นั่งเล่น แม่วาก็จะปูผ้าห่มแล้วก็ที่นอนนะคะ ให้กับเด็กๆ เด็กๆเขาก็จะมีมุมนอนเล่นกันอุ่นๆนะคะ นี่นะคะ นอนอาบแดดไปนอนอาบแดดมาก็ง่วงหลับพากันหลับแล้วนะคะ แดดก็เริ่มถดถอยลงไปแล้วนะคะ เพราะเริ่มสายแล้ว อุ่นนะคะ ตรงนี้อุ่นนะคะ ที่นอนก็ อุ่น แม่วาก็ กลัวนะคะ กลัวอย่างเดียวละ กลัวลูกๆเขาหนาวนะคะ เพราะว่า อากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะเย็นกว่าทุกวันเลยนะคะ แม่วาก็ถึงจะเป็นบ้านแคบนะคะ แคบ แคบมาก แต่ทุกพื้นที่ที่ว่างนะคะ แม่วาก็จะปูผ้าปูที่นอน เอาไว้นะคะ เพื่อให้ลูกๆนี่นะคะ เขาได้มีที่นอนอุ่นๆกันนี่นะคะ พอเห็นเขาก็พากันไปนอนแล้วแม่วาก็รู้สึกอบอุ่นนะคะ อบอุ่นเห็นเขาไปนอนกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันเลยนะคะ ขนาดในกรงนะคะ น้องประถมก็ไปนอนอาบแดดด้วยเหมือนกันนะคะ แม่วาก็จะปูผ้าเอาไว้ให้ เริ่มง่วงกันแล้วนะคะ นอนกันแล้วนะคะ นี่ก็เป็นเด็กๆชั้นบน แม่วาก็จะปู ผ้านะคะ ไว้ให้กับข้างล่าง แล้วก็มีอูทุกมุมเลยนะคะ ใต้โต๊ะแม่วาก็จะปูผ้าห่มนวมนะคะ เอาไว้ใต้โต๊ะ แล้วก็จะมีบ้าน บ้านหมา บ้าน บ้านหมานะคะ เป็นบ้านแมวนะคะ แม่วาก็จะเอา ผ้าอุ่นๆกับปูเข้าไปในบ้านด้วย แล้วก็ตรงพื้นที่นี่ด้วยนะคะ เพื่อว่าเด็กๆเขา นอนดูตรงหน้าต่างนะคะ นอนกันแล้วเพื่อตอนดึกๆอากาศมันหนาวนะคะ แม่วาก็จะปู ที่นอนอุ่นๆเอาไว้ที่ข้างล่างด้วยนะคะ เพื่อเขาจะได้ลงมานอนข้างล่างกัน ข้างใต้โต๊ะแม่วาก็ปูนะคะ ปู ปูผ้านวมเอาไว้ให้ ที่นอนเด็กๆเยอะนะคะ ไม่ต้องกลัวเด็กๆเขาจะหนาวกันนะคะ เพราะว่า ทั้งผ้าห่มทั้งที่นอนที่ส่งมาให้กับเด็กๆกันนะคะ แม่วาก็บอกแล้วมีพื้นที่เท่าไหร่แม่วาก็จะปูแบ่งให้กับเด็กๆทั่วทั่วถึงกันนะคะ ก็จะได้มีที่นอนอุ่นๆกันทั้ง เด็กข้างล่างเด็กข้างบนที่แม่วาแบ่งเป็นโซนๆนะคะ เล่นกันนะคะ ก็คือ อันนี้ก็มานอนข้างล่างกันนะคะ เด็กมานอนข้างบนกันก็มีนี่นะคะ สุดที่นอนข้างบนกันก็มี ก็มานอนข้างบน เพราะว่าก็ยังไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ มันก็จะมีตรงที่ว่าไม่ค่อยหนาวไม่โดนหน้าต่างก็มีนะคะ เด็กๆเขาก็จะนอนกัน ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถ้าลมไม่พัดก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ มันก็ออกจะเย็นๆ แต่ก็พอเรานอนในที่นอนนั้นก็อุ่นนะคะ ส่วนมากนะคะ แม่วาสังเกตดูเด็กๆเขาจะชอบนอนข้างบนมากกว่านะคะ เพราะว่าเขาจะมานอนส่องนกส่องไก่กันนะคะ ถ้าเขาเบื่อแล้วเขาก็จะลงมาวิ่งเล่นข้างล่าง แล้วเขาก็บางทีเขาก็มานอนข้างล่างกันนะคะ นี่นะคะ เด็กๆที่บ้านแม่วาไม่ได้นอนหนาวกันนะคะ แม่วาก็ปูที่นอนให้ทั้งข้างบนหน้าต่างนะคะ แล้วก็ข้างบนที่จุดชมวิวน้องนะคะ แล้วก็ข้างล่าง ข้างล่างแม่วาก็จะปูนะคะ จะปู จะปูที่นอนเป็นผ้านวมก็มี เป็นผ้าห่มก็มีนะคะ แล้วก็ที่นอน เด็กๆก็จะได้มีที่นอนอุ่นๆกันไม่หนาวนะคะ ถ้าข้างบนอากาศเขารู้สึกว่าของเขาเย็น เขาก็จะลงมานอนข้างล่างกันนะคะเริ่มวิ่งเล่นกันแล้วนะคะ กินอาหารเช้าอิ่มกันแล้ว แม่วาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ผู้มีพระคุณ ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่เมตตานะคะ ส่งที่นอนอุ่นๆนะคะ มาให้กับเด็กๆหนาวนี้ที่บ้านมีบุญลูกแม่วาเด็กๆเขาไม่หนาวกันนะคะ มีที่นอนอุ่นๆ มีที่นอนสวยๆ นอนกันนะคะ แม่วาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้มีเมตตาทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาเด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วากราบขอบพระคุณคุณตาหมอยายหมอที่ส่งที่นอนสวยๆนะคะ มาให้กับเด็กๆ เสื้ออุ่นๆนะคะ ที่ส่งมาให้กับเด็กๆได้ใส่คลายหนาวกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อย ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ดึกๆก็อากาศเย็นก็นอนห่มผ้ากันหนาๆนะคะ แม่วาก็ขอเป็นตัวแทนนะคะ ก็ขอภาวนาให้ทุกๆสรรพสัตว์ในโลกนี้ หมาจรแมวจรขอให้ได้รับความอบอุ่น ขอให้มีบ้าน หรือให้ได้พบกับคนใจบุญนะคะ ขอให้ได้ที่หลบแดด หลบฝน หลบหนาว ขอให้ได้มีบ้านเข้าไปอาศัยหลบความหนาว ความเหน็บบ้างนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวแบบนี้นึกถึงเลยนะคะ หมาจรแมวจร ก็คงจะต้องนอนหนาวนะคะ ก็ขอให้เจอคนใจดีนะคะ ขอให้ได้อาศัยชายคาก็ยังดีนะคะ ไปหลบแดดหลบฝน หลบความหนาวก็ยังดีนะคะ ขอให้หมาจรแมวจร ทุกๆชีวิต ขอให้ได้พบเจอคนโชคดีนำไปเลี้ยงนะคะ ไปอุปการะ ก็ ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆความเมตตาทุกๆกำลังใจที่ทุกๆท่านมีให้กับเด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วา ขอบพระคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ